ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ที่กำลังติดตามอยู่ในช่อง YouTube วันใหม่สตูดิโอยินดีที่ได้พบกัน วันนี้จะขอนำเสนอในเรื่องของตัวเลข ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายจะเฉลยสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันพุธก็คือวันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขนี้เป็นการศึกษาของแอดมิน ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาย้อนหลังประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปี รวมทั้งสถิติของตัวเลขที่ตรงกับวันพุธในงวดของวันที่หนึ่งมีนาคมย้อนหลังนะคะท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมคะ ตัวเลขปรากฏมากมายเหลือเกินขอให้ท่านผู้ชมพยายามเลือกตัวเลขที่ท่านชื่นชอบเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเลือกตัวเลขใดแอดก็ขออำนวยอวยชัยให้กับท่านผู้ชมที่ ถูกตัวเลขไม่ว่าจะเป็นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือว่าสองตัวล่างนะคะท่านผู้ชมคะขอให้คลิปวิดีโอนี้จงนำไปสู่ความร่ำรวยและความสำเร็จให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านจงพ้นจากความยากจนหรือว่าพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจหากแม้ว่าท่านทุกข์ก็ขอให้หมดทุกข์แต่ถ้าหากว่าท่านที่มีความร่ำรวยสำเร็จอยู่แล้วก็ขอให้สำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ ยินดีที่จะได้พบเศรษฐีหน้าใหม่ในวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกท่านทุกผู้ทุกนามที่อยู่ทุกมุมโลกนี้ ยินดีที่จะได้ยินท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมีโชคมีลาภมีเงินมีทองมีความสุขทุกท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามชมในรายการของวันใหม่สตูดิโอกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์แล้วก็ทุกการติดตามให้กับวันใหม่ด้วยค่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีจ้า